สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะวันพุธ วันนี้จะวางแนวทาง ลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้า ลงแนวทางฮานอยไปแล้วนะครับในของฮานอย ทีนี้ก็เป็นของตำลาวนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่อง เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบจะได้ไปลงทุนครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิมก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนา ก็วันนี้ก็ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิมนะครับเนาะ เจริญหูเจริญตา ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางเพื่อได้ตัวเหมือนเช่นเคย เห็นไปที่แนวทางนะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนารอบสองทุ่มนะครับเนาะสองทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับใครออกหมูออกจานะครับเนาะ ลาวพัฒนาผลเลขหกตัวนะครับมีสี่เก้าสองเจ็ดศูนย์สาม สี่เก้า สองเจ็ดศูนย์สาม สองตัวล่างสองเจ็ดนะครับ สามเอ้ยสองตัวบนก็ศูนย์สาม สามตัวบนก็เจ็ดศูนย์สามนะครับ ลาวพัฒนานะครับเนาะ สองเจ็ด ศูนย์สาม แนวทางของเราให้ไปสองเจ็ดไม่มีนะครับเสียดายมาก ของเราเป็นสองแปดนะครับ เกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะสองแปดแปดสอง เราเด่นแปดเด่นเก้านะครับ ถ้าเด่นเจ็ดเด่นแปดเต็มเต็มแน่นอนนะครับเนาะเต็มเต็มแน่นอนเราเด่นแปดเด่นเก้า เกินไปแต้มหนึ่ง เราให้สองแปดสองเก้านะครับไป เสียดายนะครับเนาะไม่มีโชค ไม่มีโชค จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะเสียดายมากก็วันนี้ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะจะเป็นยังไงจับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกัน จับคู่ยากมากครับเนาะ จับคู่ไม่ถูกครับไม่รู้เป็นไร วันนี้นะครับเนาะ คัดมาให้ เอฟ ซี ทางช่อง ดูที่วันนี้จะจับทางได้ไหมจับทางถูกไหม งวดที่แล้ว เสียดายครับเนาะเสียดายจริงๆเลย สองเจ็ดเจ็ดสอง เกินไปแต้มเดียวเองนะครับเนาะ ถ้าไม่ถูกไปไกลๆไม่ว่านะครับเนาะมาอยู่ใกล้ๆนี่รู้สึกเสียดายยังไงไม่รู้ ใครเป็นเหมือนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็คัดมาให้แล้วนะครับเนาะคัดมาให้แล้วใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์นะครับเมื่อเมื่อวันจันทร์เด่นแปดเด่นเก้า วันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์ จับคู่นะครับ ถ้าเก้ามาก็ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ถ้าศูนย์มาก็ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์ จับคู่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก วันนี้หมายมันปันมือเอาขึ้นให้ได้นะครับเนาะตำราว หมายมันปันมือมาก ดูสิพี่เขาจะหลบไปไหนอีกวันนี้ หลบไปหลบมานะครับเนาะเฉียดไปเฉียดมา หลบได้หลบไปครับเนาะวันนี้หลบ ไม่พ้นนะโดนของเราเต็มเต็มจนได้ครับเนาะ วันนี้หวังว่าให้หลบไม่พ้นนะครับ แล้วก็ลุ้นว่าให้พี่เขาอย่าเบิ้ลก็พอประมาณนี้นะครับเนาะ ก็แปดคู่ที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่ละ ที่เล่ามานะครับเนาะให้เน้นไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็เก้าห้านะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าห้า สามคู่นะครับ แล้วก็ชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีหกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าสี่นะครับ สี่ชุดชุดสามตัวนะครับเนาะ ก็ให้เน้นไปที่หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า แล้วก็เจ็ดเก้าห้านะครับเน้นให้สามชุดนี้ วันนี้มั่นใจครับเนาะมั่นใจว่าหลบไม่พ้นแน่นอนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ หนีไม่พ้นแน่นอนนะครับ ค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ ลุ้นอย่างเดียวว่าพี่เขาจะเบิ้ลครับเนาะวันนี้ ถ้าไม่เบิ้ลมีเฮแน่นอนครับเนาะ ถ้าไม่เบิ้ลมีลุ้นแน่นอน ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ แปดคู่นะครับเนาะเน้นให้สามคู่เหมือนเดิมศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าห้านะครับเนาะ ใครงบน้อยนะครับนอกจากลุ้นก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าห้า จัดไปนะครับเนาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าห้า สามคู่นี้ชอบที่สุดในบรรดาแปดคู่นะครับ ดูสิ วันนี้จะดักทางถูกไหมจะแก้มือได้ไหม หรือว่ายิ่งแก้ได้ยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะวันนี้มั่นใจครับเนาะค่อนข้างมั่นใจ คิดว่า ถ้าไม่เบิ้ลโดนแน่ๆครับเนาะไม่รอดแน่ๆก็ใครชอบคุณบ่าวสารคามก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป แต่ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับชมความบันเทิงเหมือนเดิม ถ้าไม่ชอบข้ามไป วันนี้อย่างน้อยเลขเด่นต้องมานะครับ ถึงจับคู่ไปเข้าวันนี้วันนี้ครับเนาะอย่างน้อยๆนะครับแต่คาดว่าไม่รอดนะครับเนาะคาดว่าไม่รอดบ่าวสารคามลงชุดเต็มให้ด้วยนะครับชุดเต็มควบคู่กันไปเพื่อมีคนไม่ชอบที่บ่าวสารคามคัดไทยนะครับเนาะตัวนี้ลงให้ทุกงวดครับเนาะถูกมั่งผิดมั่งค่าเขากันไป ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ งบน้อยก็จัดไปนะครับที่บอกไปถ้างบน้อยจัด ไอ้คู่ที่ผมว่านะครับเนาะพอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะถ้าไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับคุยกับเขาก็ไม่รู้เรื่องครับเนาะ ลุ้นก็ลุ้นไม่มันนะครับเนาะ ลุ้นปากเปล่าออกมาก็ได้ปากเปล่านะครับเนาะ ค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับเนาะดูแล้วว่าถ้า มีคู่ไหนที่ตรงกับตัวเองที่คิดไว้หรือว่าหาได้มาถ้าชนกันถ้าชอบก็จัดไปนะครับเนาะเราดู เทียบกับอาจารย์อื่นๆก็ได้ครับว่า เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไหมแต่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็จัดไปนะครับเนาะจัดไปวันนี้วันพุธ วันนี้ค่อนข้างมั่นใจครับเนาะค่อนข้างมั่นใจ ลุ้นอย่างเดียวอย่าเบิ้ลก็พอนะครับห้ามเบิ้ล ถ้าเบิ้ลละงานงอกครับเนาะตัวใครตัวมันเลยถ้าเบิ้ลแล้วก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงรวยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ